นอกจากนี้แล้วนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยก็ยังได้ส่งมอบ สิบห้า โครงการพัฒนาอาชีพในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเพื่อเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพันเอกเจษฎาเฟื่องฟูผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบห้า โครงการให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งโครงการนั้นก็ประกอบไปด้วยโครงการส่งเสริมอาชีพการทำกุ้งแห้งเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสร้างแหล่งอาหารและรายได้อย่างมั่นคงในครัวเรือนค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะหน่วยก็ยังได้มอบอาหารสัตว์ยาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์การเกษตรเพื่อเป็นการสนับสนุนเพิ่มเติมให้กับกลุ่มเกษตรกรและชุมชนที่มาเข้าร่วมโครงการด้วยโครงการดังกล่าวไม่เพียงเป็นการสนับสนุนอุปกรณ์เพื่อประกอบอาชีพเท่านั้นนะคะแต่ก็ยังครอบคลุมไปถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีองค์ความรู้ด้านเกษตรเกษตรกรรมสมัยใหม่และการวางแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้เกิดการต่อยอดอย่างยั่งยืนซึ่งเป้าหมายหลักนั้นก็คือการเสริมสร้างศักยภาพของประชาชนในระดับฐานรากให้สามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้มีแหล่งอาหารที่มั่นคงในครัวเรือนและลดการพึ่งพารายได้ทางเดียวค่ะ อันเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างชุมชนที่เข้มแข็งและการพึ่งพาตนเองได้เพื่อเป็นการวางรากฐานสู่การพัฒนาที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนต่อไปค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้มีอาชีพเสริมเพิ่มขึ้นมา ก็ได้ประโยชน์ได้ ไข่ถ้าไก่ก็ไข่ได้กินไข่และก็ที่เหลือก็ได้ ขายก็ได้เงินส่วนหนึ่ง ถ้ามีโอกาสก็อยากให้จัดแบบนี้อีก ทางเกษตรกรก็ขอขอบคุณ หน่วยนปคสี่สามขอบคุณค่ะ